เนี่ยเอามองนี้ก้อนก็ได้เนี่ย
เออสวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอั่นว่ายน้ำ
หายางเล่น หา
<laughs>
เดินเล่นเดินชม
เออ พาพี่น้องมาหาอั่นนี่แหละมองมองที่เขาให้ลอยน้ำ
ท้องทุ่ง ดูซิว่ามันจะมีปลาไหมเออมีปลาไหมที่เนี่ย
สิมาหาผักเสียนไปคั่นน้ำพี่น้องมันสิมีบ่
อืม ไปยัง
เนี่ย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 เขาสำหรับให้คนมาเล่นน้ำ
อ่านเอาเด้อบ่รู้ว่าคืออหยัง
โอ้ยเฮ้ยผู้ใดมาดักกุ้งนี่เนี่ยแนวดักกุ้งพระเจ้า
<laughs>
เนี่ย
เอา เออมันบ่ได้มีแต่เฮาตัวนี้คือจังซั่น <laughs>
นี่นี่ พี่ มันมีคนมาละละลักดักกุ้งอยู่นะนี่
ย่างไปทางพีลาย่างออกไปทางพูนม่ง
เฮ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
อืมเออ
หาพวกหอย
นู่นไงนู่นไง เดินไปข้างโน่นอ่ะ ฝั่งทางโน้นอ่ะ
เออนี่เขาให้คนพักได้
อืม
เขาอันนั้นตอนไหนเขาบ่เป็นของข้อมูลเนี่ยเขาบ่เป็นให้คนเซาบ่ เออให้คนมาเซาเฮ็ดอันนั้นอันนี้หรือเปล่า
มีปลาไหม
มีปลาอะไรไม่รู้เนี่ยสวยสวยๆมีตัว ไหน อุ้ยอุ้ยอะไร อะไรนี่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 เกี่ยวบนปลา
ปลาที่เราไปหาวันนั้นน่ะ น่ะ เดินไปทางโน้นไปหาดูผักเสี้ยนทางโน้นกัน
นี่เทียมอันเหลี่ยมๆนี่ว่านี่เป็นเป็นเหลี่ยมๆเป็นเขียวอยู่ คือตาดีเลยหนูยังไม่ได้เห็นเลย เห็นมันดี
เดี๋ยวพามาดูว่ามีไอ้นี่ เนี่ยเขาให้คนมาเช่าพัก เป็นหลังๆเป็นบังกะโล คนมาเช่าพักตอนช่วงหน้าร้อน เพราะไอ้ที่เนี่ยเขาเอ่อเขาให้ลงเล่นน้ำได้ ที่เนี่ย มันเป็นไอ้ของหลวง อืม นี่ไง <coughs> โอ้
ไหนมันแมนพักเสียนวะนี่ไปขี่เป็ดเต็มอยู่สิกล้ากินบ่นี่
<laughs>
ขี้เป็ดเต็มเลยพี่น้อง
อันนี้มันผักอะไรเนี่ย ใบมนๆเนี่ย
เออ
เนี่ยไหมใบมนๆนี่ผักอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ผักเสี้ยน
บอกเนี่ย ที่เขากินกันนะ ผักอันนี้เขาก็กินกันเนี่ย ไอ้ดอกเหลืองเนี่ย เขียวๆเนี่ย
เอ้ยไม่กล้ากินหรอกมึงดูขี้เป็ดดิ
เอา
เต็มเลยมิแต่ขี้เป็ดเต็มอยู่พี่
ก็มัน ขี่เป็ดหน้าไอ้ขี่เป็ดป้า
เออไปหาไข่เป็ด ไปทอดดีกว่า หาไข่เป็ดดิเป็ดป้าเมื่อกี้เดียดบ่เอา
โอ้ย
เขาให้
มันไม่มีอะไรอ่ะเนี่ย
ห้องน้ำตัวนี้แม่
บอกมันก็มีไอ้คนเซาเป็นหลังไปเนี่ย
คิดว่านะเนี่ยเขาเจ้าให้คนเซานี่
อืม เป็นทางสะพานเก่า
โอ้สะพาน
สะพานรถไฟเก่า เป็นทางรถไฟเก่า
สะพานรัก สะพานรักพ่อแล้วนะเนี่ย
มีเด็กมันบอกว่าพวกเธออย่าพากันโดดนะ <laughs> สะพานรถไฟเก่า
เออเนี่ยสะพานรถไฟหรือเปล่า
เอาปิดไปแล้ว อืม ใช่ เป็นสะพานรถไฟ
ไฟมาทำให้คนเดินเนาะ
อืม
เออ
ก็ดีนะมาดูชมวิว ดูแม่น้ำ
อืม
ใกล้ๆบ้าน น่าจะมีอยู่นะปลาเนี่ยนะ
ปลาคิดว่ามีอยู่นะ
นะ เออต้องต้องไปฝั่งโน้นเนี่ย ไปยืนฝั่งโน้นน่ะ เนี่ย
มันน้ำมันมันวนไม่รู้มันไหลไปทางไหนกันแน่วะ
อืม มันน้ำวน มันไหลมันไหลไอ้ประจบกันอ่ะ ทั้งสองฝั่งอ่ะไหลทางโน้นก็ไหลทางนี้ก็ไหลอ่ะ เนาะ
เออ
มันเป็นน้ำวนอ่ะ ไม่รู้มันไหลไปไหนกันแน่
น่ะมันไม่เข้าใจเลยว่ามันมันไหลขึ้นไหลลงไม่รู้เลย
เออ
เฮ้ยแบบนี้แบบว่า
แต่ว่ามีปลาน้อย
กลัวกลัวผีพาย กลัวผีพายผีพายน้ำน่ะกลัว
ผีน้ำ กลัวผีพายน้ำมาดึงขา
เพราะว่า เออ เพราะว่ามันมันเป็นน้ำวนน่ะน่ากลัวนะทุกคน
ไม่รู้มันไหลไปไหนกันแน่อืมไม่กล้าลงหรอก
เออ
น่ากลัวอยู่เลย
แต่ว่าเห็นผักผักพายนะคะเห็นผักพายเออ
พายน้ำ เดี๋ยวไปดูผักเสี้ยนที่ในป่าเนี้ยมีไหมคะพี่ละ
ดูดิมันมีผักเสี้ยนเก็บไหม
เออเราจะเก็บผักเสี้ยนไปคั้นส้มกัน เนี่ยมันเหมือนจะมีนะผักผักเสี้ยนอ่ะ
คิดว่ามีผักเสี้ยนนะ
อืมเดี๋ยวไปดูกันสิ เนี่ยเขียวๆข้างทางนี้มันผักอะไรล่ะ
เออผักไอ้นั่นไงผักที่เราลวกกินอ่ะเป็นยาสมุนไพรเนี่ยผักที่ว่าไปตอด
อ๋อผักตอด ที่เรากินกันเมื่อเช้าอ่ะอืม
เออ
โอ้ยงามด้วยนะแต่ว่าเขาเอาหมามาวิ่งเยี่ยวยิ่งขี้อะดิ
ที่เขาเยี่ยวใส่นะ เฮ้ย
แล้ววิตามินก็จะไปคิดอะไรมากเหรอวิตามินนี่อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
อันเนี้ย
เขาเรียกอะไรนะเออ
อืมเขียวๆเนี่ย
ไอ้นี่ก็อร่อยนะคะ
เขียวๆนี่
เออนี่ก็อร่อยนี่ผักป่าเนี่ย
อืมเอาไปเอาไป
เขาเรียก เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
ต้มกินน้ำพริกบ่
เอาไปผัดก็ได้ไปต้ม
ผัดน้ำมันหอย
ลวกเออไปต้มลวก
ผักผักซี่ยังเกาะผักซี่ยังเกาะเขาเอิญไหม
ผักชีป่า
ผักซี่ล้อมผักซี่ล้อม
ผักชีล้อมบ้านเราอืม
เออยายานีเขาเรียกยายานีสวีเดนน่ะเขาบอ
ใช่ใช่
เออ
กว่าซี่ล้อมซี่ล้อม
ผักชีล้อมอืม
ชีล้อมบ้านเราน่ะ
มันมีที่ให้คน
เก็บกันเด้อ
เก็บใช่ไหม
จะเก็บใช่ไหม เก็บไปกรินใช่ไหม
อ๋อมันมันมันมีปลาค้อนไหมล่ะน่ะน้ำ
<laughs>
หาเก็บที่สวยๆ
โอ้โอ้
เออ ตรงนี้อ่ะสวยเก็บตรงนี้ดีกว่า
เอาระวังหัวสักเด้น่ะน่ะมื่นมื่นตื่นลืดลงอ่ะน่ะหัวสักทวนเนี่ยจะเอาขึ้นได้เหรอน่ะ
นี่ผัดมันเหมือนรสชาติมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนผักเอ่อ ผักไอ้นั่นบ้านเราอะ
ผักอะไร
อะไร ไอ้นั่น
ผักไอ้นั่นมีด้วยเหรอ <laughs> อ่ะเก็บผักกัน
คิดว่าคงไม่มีใครคิดว่าคงไม่มีใครมาเยี่ยวใส่หรอกนะแถวนี้เนาะ
เยี่ยวช่างหัวมันเพราะว่าวิตามินเอ
มันเป็นยาใช่ไหม
วิตามินเอถึงแซด
ระวังมื่น มื่นลงนั่นน่ะ
เมื่อนลงเหรอ
เออมันจะหมื่น มันจะหมื่นจะแสนตุลูดตลาดลงนั่นน่ะ
ฉันจะไปผัดกินเนี่ยกลับบ้านไปนี่แหละ
เก็บผักไปผัดใส่เก็บผักไปใส่น้ำมันหอยใช่ไหม
ฉันก็จะไปลวก
จะไปผัดน้ำมันหอยแล้วก็ตำน้ำพริก
จะไปลวก
อืม
กะปิไง
จะไปลวกตำน้ำพริกกะปิดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วเก็บไอ้ผักไอ้นี่ไปด้วยไปทอดไอ้ไข่อ่ะ
ทอดไข่เหรอ
อ่าผักไอ้ใบไอ้
เหรอ
ตอดคนอ่ะ เขาเรียกผักอะไรนะ
แต่อะไรนะ อันแมสแมสนี่แหละ
<chuckles>
แก๊สเนตอะไรอย่างนี้แหละ
Netto
แก๊สเนต
Netto อ่า Netto อ่าเป็นภาษาอังกฤษน่ะ
เนี่ยอย่างนี้ผัก
เก็บผักกันไป อืม
จะไปลวกไปลวกทำน้ำพริก
อืม ทำน้ำพริกกะปิแซ่บเด้ อืม
เอายอดอ่อนๆมัน
อืม นิ่ง ถ้ารูปนิ่งบ่ว่าจะไปเฮ็ดหน้าปก อืม เอา
เอาสิเอาไปลวกเนาะพี่เนาะนี่หนูสิลวกอยู่
พัดกันยังวะ
กลับเมื่อนี่พอดีหนูสิลวก
เอาใส่เงยหน้า
กินข้าวสิกินข้าวน้ำกันวาสนะ
มื้อนี้บ่
อืมเนี่ยนี่
เอามานี่เฮาก็ไปกินอยู่เฮียนแหมอยู่เฮีย
ตอนนี้ก็
นั่นละหุงหุง
นเออนี่ลวก
หุงข้าวบ่บ่ต้องลวกพัด
ข้าวมีมีข้าวเจ้า
พัด ผัดผัดกินน้ำพริกกะปิไง
ผัดน้ำมันน้ำ
มีมะนาวไหม
เออ
มีมะนาวมีกะปิมีกุ้งมี
กุ้งมีเออแต่เดี๋ยวจำน้ำพริกกับกุ้ง
แต่ว่ามันมีกุ้งแห้งนะเออกุ้งกุ้งกุ้งสดมีกุ้งสดมี
กุ้งแห้ง ได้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 
อืม
นี่เอาไปผัดจานใหญ่เลยแล้วเก็บไปกินด้วยกันนี่แหละมันถึงจะอร่อย
อืม
หากินข้าวพี่น้องหาอันหาแนว
หาแนวกินแลง
เออหา
หาแนวกินแรง
<laughs> หาแนวกินแรงหากินข้าวน้ำกันค่อยแซ่บนะหาเรื่อง
กินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บ
บ่ย่านจอยอะนะก็เลยหา
นี่แหละ ย้านจ่อย
กินข้าวบ่แซ่บมือหนึ่งย่านจอยต้องมาหาหมู่
นี่ อืม อืม อันนี้ผักนี่มันก็ขึ้นตามธรรมชาติ เราก็มาเก็บไปกิน เขาก็กินกัน ถ้าบ้านเราเขาเรียกผักชีล้อมใช่ไหม
เออผักชีล้อมนั่นแหละเอามันต้องออกใหม่ๆอย่างนี้เลยมันถึงจะอร่อยเด้อ
อืม จะอ่อน มันอ่อนนะเนาะ
เออเราเรา
มันยังอ่อนอยู่
เราก็ไปเก็บผักไอ้นั่นไปชุบแป้งเหมือนเขาว่าเอาไหม
อืม
ลองดูไหม
ข้างๆบ้านไอ้โจ้ก็มีนี่
มันมีแต่มันก็
นี่ไงมีตรงข้างหน้านี่ก็มีงามด้วยเนี่ย
ไหน
ไอ้ผักตอดเนี่ยเนี่ย
บอกเออเดี๋ยวต้อง
อืม เดี๋ยวไปเก็บ
มันมันไม่ได้ใส่
โอเคค่ะ ผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ
What now?
นั่นคือ ผัก ผัดน้ำมันหอย
Where I be now?
อันนี้คือผักไอ้ที่มัน
In home now just come back.
เอามาชุบไข่ทอด แล้วก็น้ำพริกกะปิ
What?
จิ้มกับน้ำพริกกะปิกำลังตำอยู่ นี่เลยจ้า น้ำ พริกกะปิ
Okay then.
อันนี้ผักที่มันในที่เราไปเก็บเมื่อกี้ เนี่ย
No, not today.
ไอ้ที่ชุบไข่ทอด ต้มกินกับน้ำพริกก็อร่อย นี่เลย อ่า น้ำพริกกะปิก็จะตามมาแล้วนะจ๊ะ กินกับผักที่เราไปเก็บกัน
พี่หยังกระโทษมา
อาหาร มีทอดปลาแซลมอน
เสียงเมีย
เลือดไหล
มีขนมเบื้อง
เสียงเมียว่าเมียอยู่ที่ไหนเมียค่อยทำอะไรอยู่แล้ว
เนี่ยผักผักต้มผักไอ้ที่ไปเก็บมีแบบต้มมีแบบผัดน้ำมันหอย
เอา ถ้วยข่อยคือจริงไงเห็นเนาะบ่
มีแบบชุบไข่ทอด
แล้วก็แบบมาทอดทอดใส่ไข่กินแบบแบบว่าตำน้ำพริกกะปิอะ
อ่า อืมไหนกินให้ดูหน่อยสิไอ้ผักอันเนี้ย
ผักเนี้ยอุ้ยอร่อย
เออ กินไหม
หยุมเลยนะจ๊ะหยุมเลยหยุมเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอืม
อ่ะคำใหญ่ๆดิ อืม หวานไหม
อืมอร่อย
อืม
อืม
ไอ้ไอ้ผักไอ้ เนี่ยที่ชุบไข่ทอดมันเหมือนชะอมไหม
อืม อันนี้ก็อร่อย เหมือน
มันเหมือนชะอมเลยใช่ไหมเวลาทอด
มันมันมันไม่เหมือนไม่เหม็นเหมือนชะอมแต่ว่ามันอร่อยกว่าชะอม
มันอร่อยมันมันมัน
มันเป็นยาด้วย
อืม
ไอเนี่ย อืม อร่อย
ผักเนโต เนโตภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยเราไม่รู้เพราะว่าบ้านเรามันไม่มี
อืม แจ่วบองก็มีน้ำพริกกะปิเราเอามาเลย
ปลาร้าสับ อืมอืมน้ำพริกกะปิ
อืม อืม
น้ำพริกกะปิก็ เสร็จแล้ว
อันนี้ยาพี่นะเนี่ยยา
อ๋อเนี่ย อ่
นี่แหละ
ไหนไหน
า
จ้า
ข้าวข้าวเจ้าฉันอยู่ไหน
ข้าวเจ้าอยู่ในอุ้งจ้ะเออในในไอเว็บ
เอา ในอุ้งพะนะ
อัน
<laughs>
ภาษา
นี้ค่ะข้าวเจ้านะคะ
ไม่ใช่ภาษาสวีเดนนะในอุ้งอะเมื่อกี้ ไม่รู้ภาษาอะไรนะจ๊ะ
มีขนมด้วยนะคะเนี่ยขนมอ่ะอะไรนะขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
เมืองไทยนะคะอยุธยาค่ะ
เนี่ยแจ่วบองน่ะไม่ไม่ต้องจ้ำนะคะต้องต้วยแบบนี้เลยนะคะเนี่ยต้วยแบบนี้เลยเนี่ย
ต้วยขึ้นมาค่ะอ่ะเอากินแล้วผักทีเนี้ยผักตาม
อืม ผักใส่เลยค่ะผักตามเลยค่ะอืม
ผักที่เก็บเมื่อกี้อ่ะตามค่ะเนี่ยอืม
อืม อืม
กินลงไปจ้ะอ่ะเอาใส่อีกดิเอาใส่อีก
อืมอร่อย อร่อยอร่อยอืมอืม
อืมกินผักเหมือนจะผอมเนาะ
อืม
ไม่ผอมนะคะกินให้อ้วนค่ะเสียดาย
<laughs> กินผักเหมือนจะผอม โอเคค่ะขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อืม อร่อย
สวัสดีค่ะเอา
เอาข้าวเจ้าไหมคะ
ไม่จ้ะ
ใครจะเอาเอา
เอาจบคลิปเลย
แต่เอาไหม
ฝากกดไลค์กด
ค่อย
subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า